พี่น้องเห็ดมังคุดคัด หรือมังคุดแก้วจ้าเห็ดยากยาก โลละพันก็เป็นตาซื้อกินอยู่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดยากกว่าคัก ปอกมังคุดดิบไหมจ้ะแล้วก็เอามาแช่น้ำ ปอกมา3 ชั่วโมงได้ซ้ำนี่จ้ะนี่ <laughs> เด็ดแต่เศร้าๆมือกระดำหมดบ่ทันแล้วแม่ยาย มาเบิ่งเละไปหมดเลย พี่น้อง ทำมังคุดคัดมือกระดำเป็นปีเลย เฮ็ดบ่แล้วสิเซาเฮ็ดแล้ว ปล่อย เฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้ <laughs> เฮ็ดยากเด้ เฮ็ดยากจ้ะพี่น้อง เฮ็ดยากเฮ็ดเย็น ไปไสมา ห่มเงายามแดดร้อนๆจ้ะพี่น้องนี่แหละอยู่ห่มจันทร์ห่มไผ่นี่แหละ แขนอู้ไว้ เฮ็ดบ่แล้ว ปวดหลัง เอาเห็ดเผาะมาใส่ ร้อนปานนี้จั่งสิมีเห็ดเผาะ มานอนอู่ดีกว่าเฮ็ดบ่แล้ว <laughs> นี่พี่น้องบ่อนอยู่บ่อนเซา ห่มเย็นเย็นยามมื้อเช้า แต่ว่ายามบ่ายๆแดดร้อน แดดร้อนมากๆอยู่ข้างบ้าน เอาไปทางพุ่นมาบ่ ไปทางพี่
เขาไปขางูเหลี่ยม
ว่าท่าน งูเหลี่ยมอยู่ไส
นายสอน
ไม่พออีกแล้ว ตัวใหญ่บ่
จะเข้าไปใครเลี้ยงเข้าไปแบบนึงเขาก็เลยหนีมา
โอเค เย็นเนาะ เฮ็ดบ่แล้วซ้ำเฮาขี้คร้านละ มือดำปิดปี <laughs> แต้วละพาเห็น
น่าจะอยู่หัน